โอ้ยฝนตกยามแลงพี่น้องครับบ่เซาง่ายแล้วเนาะ อยู่เต็นท์รถคือเก่านี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้วันเกิด เพิ่นวันเกิดเจ้าของเต็นท์เพิ่นจานนี่ แน่พ่อใหญ่ท่อนก็มาแล้ว ปาดฝนตกลิ้นเบิดมือเลยขอไปใส่เบ็ดปลาดุกหมันเลย
เออปลาดุกกันเนี่ยนะ
เอาของขวัญไปเพิ่นก่อน มาฮอดเต้อเหิง โอเค พ่อใหญ่ทอนมาแล้ว ป้าทอนใจดี เปียเพิ่นอยู่บ้านใหม่พี่น้อง ตอนนี้ กำลังร่วมพ้นลูกเต้าลูกหลาน ญาติพี่น้องบ่มา โอ้ ฝนจะได้คือตกดีแท้มื้อนี้ เป็นจังไดทางไหนเป็นจังไดแน่นอนบาดนี้นอเจ้าของวันเกิดใช่ล่ะ <laughs> เอาคุยโทรศัพท์ก่อนสั่น
อันนี้ก่อน
บาดโธ่ ใส่อันผู้ไปตกปลาได้ไปตกอยู่บ่มื้อนี้
เบอร์นี่ที
บ่มื้อนี้บ่ได้ไป
เจ โอ โอ ที
บอเบอร์นี่ทีสนอง
แม่ครัวแม่ครัวอู้เจ้าคนนี่หยังมาไหนคือหลายแท้นี่
ลงทาน
บัก บักแตงโรงท่าน เอาเจ้าสิเป็นโรงท่านจังได๋วันเกิดเขาแม่
เอา เอากระลงทานจาก
เอาบ่มีแนวให้ดอกนี่ละจวดจ้าดโลดเจ้าของวันเกิด
ว้า
เออเอา
ให้เหล้าเท่ากัน
โอ้สิถ่ายรูปมอบเอามอบสนะเอามอบมอบเอาโอเค
เอาก็หันไปทางคุณตัว
โอ้ยก่อยกันก็จะถ่ายคลิปอยู่เอาเอาเซลสิถ่ายรูปมันวะ
เออเอา
โอเคเอาคนถ่ายรูปกันพี่น้อง มอบเหล้าเท่ากับอร่อย
โอเค
ขอบคุณครับ
ยังก่อนมอบเหล้าเท่ากับยังก่อน
มอบเหล้าเท่ากับเมา
โอเคครับวันนี้วันเกิดจานเอเพิ่นนะครับ พี่น้องอยู่เตี้ยนนี่ล่ะมันมันปังปังปีนี้
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ปีนี้ขอให้ได้ขายรถทะลุเป้าจักสามเท่าสี่เท่า
อืม ครับผม
ปีกายได้ได้ได้หลายปานไหนปีนี้ให้ได้เลื่อนไปอีกสามสี่เท่า มันมันปังปัง
ครับขอบคุณครับ
ครับโอเคครับเอาร่วมพ้นกันอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ อันเจโอเพิ่นก็มาอัน วันเกิดเพิ่นเอาอันของมาเฮ็ดโรงทานว่าซั่นเพิ่นสิเฮ็ดโรงทานใส่บุญนี่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยตอน
ของเขาเกิดแม่
เมียเจ้าแม่เอาโรงทานมาเฮ็ดวันเกิดวันนี้แม่เงินไหลไหม ไปจังไหนน้องอิ๋ว สบายดีอยู่โอ้ตายไหมโอ้ตายไหม
เอาไป
เหยียบแม่ห้องแกแก
ไปใส่บัวเป็นขามเลย
บ่แม่นมันมาอยู่ขาเก้าอี้ข่อยเหยียบขามัน ไปจังไงบ้าง ป้าดเถอะ น้องอิ๋ว
ไม่ได้ซื้อ
นานๆทีจะได้เจอกันนะครับบ่ค่อยได้มาเด้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งบ้านต้นบ้านดงกลาง วันนี้มาวันเกิด ผู้ใดสิออกมาแน่บัดนี้คุณหนุ่มมาบ่เนี่ย
จอเบียนในไซนี่
คุณหนุ่มไปเที่ยว
เอาติเออเออคุณหนุ่มไปเที่ยว
คุณหนุ่มไปเที่ยวทะเล
ผู้นุ่มไปเที่ยว
คุณหนุ่ม
ทะเล
ผู้ใดอีกเจี๊ยบเออเจี๊ยบเออเจี๊ยบบอกอยู่เด้ว่ากัน ไปตลาดบางแรงนะมาเด้อสันดอกว่า ขาแข้งอะ เอาลูกน้องเด้
เอา
ไปไปจังไหนคุณนาย
ภาพเปลือกจะขวดไหมนี่
สวัสดีค่ะ
เอ อเฮ็ดหนังบัดนี่
ทำซีฟู้ด
อันนี้ซีฟู้ด
หมูมะนาว
ต้องพาเปลือก
ลวกกระพุน
วัน วันนี้ทำ เมนูลวกปลากระพุนโอแมงกะพรุนซีฟู้ดอหย่างไหนขาลาย
อ่าขาไล่
โอ้แม่บ้านประเทศขาลาย มื้อนี้วันเกิด พระสาสวามีเพิ่นอืมก็เลยเฮ็ดแนวกินสู่กันกินนี่แหละพี่น้องอีกจักหน่อยก็สิออกมาอยู่ที่ผู้เฒ่าผู้โถ
นี่เอาน้ำซุปนี่ใส่ลวก้อะไร
โอ นี่น้ำซุปพญาทวน
คิดว่า
เจ้าของร้านลูกชิ้นดังเมืองขอนแก่นนะครับป๋าทวนใจดี
จะอร่อย นี่น้ำ
ออกซ่องยังได้ของของเจ้านะ
ทุกช่องครับเจ็ดแปด
ออกทุกช่องเลย ป้าดตัวแน่นอนนี่เลยว่ะ
เจ็ดแปด
ร้านพญาทวนไหมพี่น้องดังนี่พี่น้อง
อืมช่อง
ออกออกรายการทีวี
อ่าไทยรัฐ
ทุกช่อง อืมทุกช่อง
ไทยรัฐก็ออก
ทุกช่องทุกช่อง
เพราะว่าน้ำจิ้ม
ขอนแก่น
ยกยกเว้นยกเว้นช่องลอย
ค่อยไป
ช่องลอยออกแค่เดียวไหม
ค่อยไปไทยเลยดูตะกี้แม่เว้ย
เอาเดี๋ยวโอ้ยเปียวดื่มข้าวเราไปดูอยู่นะครับเนี่ยเราเด่นเสีย
ตอนเจ้าทอดสวดสวดเนี่ยนะแม่
โอ้ยหยอก
ลูกชิ้นดังเมืองขอนแก่นพี่น้องป้าทวนใจดีอีหยังก่อนซื้อซื้อซื้อว่าจะไหนก่อน
เออเออลูกชิ้นทอดในตำนาน
ปลาทอนใจดีลูกที่ทอดในตำนาน
เออลูกชิ้นทอดในตำนาน
เพียดเพียดกับมี่เพียดกับมี่
เพจก็มีเห็นว่าเพจเจ้ามีเห็นว่า
เออครับ ครับ
อ๋อ
อีสั่งไปกินตั้ง
เก็บเกือบกับมี่
ได้ได้
เอาว่าจะว่าในเมืองขอนแก่นเท่าเนี่ยเพราะแกขายในเมืองขอนแก่นนะพี่น้อง
ได้ ครับ
อืม ฝากนะเราน้ำเนี่ย
ครับ
เจ้าอ่านผู้ใดอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเราก็มีสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้แฟนไส้
อืม
น้ำจิ้มเล่าเฮ็ดเองเป็นสูตรรุ่นคุณปู่แล้ววะ เอาตุ้มโฮมกันอยู่แหละพี่น้องมื้อนี้จักหน่อยพี่น้องมาหลายกาด
น้ำมั่งเหรอ
จวดจาดกันนะครับมื้อนี้วันเกิด นะครับเล็กๆน้อยๆจวดจาดกันอยู่นี่ล่ะเป็นแบบครอบครัว โอ้ทักสิทายไปใส่มันมั่วหลายมื้อนี้โอ้ มาอีแม่นอีหลีลงท่านนี่มีหอดบักลำไยบ้านลูกศิษย์บ่ยายท่อนไหม พูดน่ะบรรยากาศเบิ่งหมอลำซิ่งพร้อม แก้ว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 วันเกิดเพิ่นมาเนี่ย
อืม ก็ได้
จะน้อยอัน
ลูกกินอยู่ตรงนี้นะอยู่นี่
ผู้เฒ่ามาเด้
กินน้ำจิ้มอยู่นี่เด้อ
แต่บึ้มๆได้วันนี้จะน้อยเนี่ย แมงกะพรุนนี่ยังก่อนแมงกะพรุนน้ำมันงาวะทีแต่ลองมึงดูพี่น้อง เป็นแนวไหนแมงกะพรุนแล้วกับน้ำมันงา
กินน้ำเงี้ยไปดิ
ลองเบิ่ง อืม โอ้ยเบิ่งหมอลำซิ่งลองเบิ่งว่า อืม สุดยอดสุดยอด เห็นบ่ แมงกะพรุนน้ำมันงา มือข่อยคือสั่นแต่วัด ข่อยคือสั่นแท้
มึงเขาเราเริ่ม
อืมมันเป็นแบบ ใส่มายองเนสเลยป่ะ อืม ครั้งแรกคือกันก่อนกันเลย อืมเอาละไปนั่งไปละเฮา แกล้งข่อยมาแล้วบ่ขาแกล้งข่อยมาหลายคนแล้วบ่เนี่ยท่านสบายใจไปใส่คือนั่นมาแต่ว่า สบายโอ้นี่เด้มาแล้วโอ้ สบายใจมาแล้วอ่ะอุ้ยคือจังปานนัดกันไว้แม่พุ่นน่ะโอ้
สวัสดีครับ
เอารับรับรับเจ้าเจ้าของวันเกิดเออ
ว่าเพื่อนว่าได้ยินป่ะนะ
ระดับ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่มันมา
ปาดโถ
เอา เราสิบ่ได้ยินเดียวเพื่อนแล้วมัน
ปาดโถเอาเพื่อนว่างันจะบ่ได้ยินติว่างัน
สี่นะไม่
มึงซี่มึงซี่ตรงมึงซี่ด้วย
โอ้
อ๋อ
ปานอยู่ในหนังเว้ย
มามานะ
ปานในหนังบอกปุ๊บมาปั๊บเลยอ่ะปื๊ดโธ่
ว้าย คนมันตายยากเนาะ
บ่แม่นนัดกันไว้อ่ะ เอาโอเคใส่ละของคุณนายเจี๊ยบบัดเนี่ย
เออมามา
เออมามอบเด้อมามอบเด้อ ตามเจโอเราเป็นตากล้องให้อยู่น่ะ
ตามีตากล้องให้
ข่อยข่อยบ่ได้เป็นตากล้องข่อยเป็นไทยอันไทยวิดีโอได้ข่อย
เดี๋ยวว่าพื้นนี้มาได้เลย เอาเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เอ
เป็นเด็ก
อ
กำลังหลบเงินจ้างคนเขาเวียนนี่อยู่นี่
ใส่ละคุณนายเจี๊ยบ
เออหลบร่วมมาคนละ
มาล่ำน้อยข่อยไปใส่มาล่ำน้อยข่อยนั่น
เอาไปขางทางเลย โอ้นี่ครับ
ไปน้ำบ่ปีนี้หนูพันวิเศษศิลป์ไปน้ำบ่ ใส่ละลูกสาวข่อยไปใส่ละ ไปใส่ละ
เดี๋ยวของเดี๋ยวของเดี๋ยวของ
เต้ ว่าจะเอาลูกสาววันไปล่ำน้ำปีนี้
โอ้ลูกชิ้นในตำนานเลยนี่
เออ เอาเฮ็ดงานติเนี่ยคือใส่สุดจังเสีย
งานเขาเวียนตัว
ใส่สุดอีเอ็มเอสเฮ็ดงานติโอ้บ่ทันได้เลิกงานอยู่
ห่วงต้อเหรอ
พ่วงกาเลยอ่ะ
ห่วงกาแล้วจ่ายเวียนไหม
ปาดปาด ปาดรถสิบล้อว้า
สามสิบบาทสี่สิบบาทแล้วด้วย
วันนี้นี่นี่มาเอา ไปหาเขาเว้นน่ะถูกต้องแล้ว เออเอาแก้วมาโยกบัตรเนี่ยโอ้ม่วนกรุบละมาเนี่ย จะหน่อยรอบผู้เฒ่ามาอีกตอนนี้รอบ อันวัยรุ่น
นี่นาทีกินไม่ได้เนาะ
ไปน้ำบ่ปีนี้ น้องอิน ไปไหมปีนี้ไปหมูพันกับพ่อหลอยไหม เนี่ย ปกติอยู่ไสเกาะ โอ้ วงบัวริมบึงบ้านแพงนี่เอง โอ้ปีนี้จักบ่ทันได้ฮู้ว่าสิไปไส พ่อหลอยก็เลยว่าสิส่วนว่าไปหนูพันไปน้ำบ่นางเอกน้อยน่ะไปเป็นนางเอกเลย
เวียน
ปีกายนี่อยู่บัวริมบึงอ๋อโอเคโอเค ผู้ใดมาอีกวะนี่เออกอดสิล่ะ เออ อีหยังละหัน
อ้อมกบอ้อมกบ
โอ้กอดสิล่ะเอาความขมมาวันเกิด หนูอินถามแม่เด้อถามแม่กับพ่อเด้อจะไปไหมเนี่ย เจี๊ยบ ให้ลูกไปบ่เนี่ยหนูพันน่ะ สิมันยกนิ้วหยังถามว่าให้ลูกไป
สัญญาก็เพิ่นอยู่หา
โอตีโอโอจังว่ากันซะเนาะอืม
ไอ้แตกคนนี้
เอาแล้วแต่สิ
ไปมองเลี้ยว
เล็กไข่แตก
อืม
ไข่แตกไปแปร
เล็ก
เอาผู้ใหญ่เอ๋
แล้ว
ยัง
เราหาตัวอยู่
โอ้โอ้
มานี่มาถ่ายรูปเนี่ย
เออเอามามอบมามอบอีกแล้วโอ้เป็นสีบุญไหว้แถบาทนี่เอากลางตัวทั้งบนเด้อพี่น้องเอาบุญ <laughs> เจ้าเจ้าของวันเกิดกำลังเอาตัวมากลางให้อยู่นะ อืม
บ้านตลาดโดนครับ
โทรศัพท์ก็คือเป็นหอนๆจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ
หาดีกว่า
ไปจังไหนพ่อขั้วแม่ขั้วเฮามายามมึงกันน่ะโอ้ย ผู้ใดล่ะอันซับปกๆอยู่พุ่นน่ะ
โอ้น้ำมันแกง
โอ้
น้ำมันแกง
ลาบปลายางติพ่อ
นะ
โอ้ลาบปลายางอ่ะ
ลาปยาง
โอ้ยตำบักหุ่ง
โอ้คุ้งกรอบดีขนาดเลยจ้ะ
ไม่ยังเด้อบบบบอยู่นี่
น้ำต้มก๋วยเตี๋ยวเด้อนั่น
โอ้ไม่หอดก๋วยเตี๋ยว
น้ำบ่น้ำบ่มีบ่มีแต่เอาแต่น้ำซุปเข้ามาซื้อ
อ๋อ ใส่จูติ
เบิ่งเงี้ยแตกอยู่นี่
มุ้ย
นี่ยัง
ยังเนี่ยขาไล่
ขาไล่ไปลวกนี่ละต้มบ่น้ำ
โอ้โธ่ ลวก
สิไปต้มมาม่าต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว
โอ้ติลวกขาไล่นี่บ่เจียวมัน
เมียน
ปาดเจียวฮ้อนว่าซะ
บ่แม่นเจ้าฮ้อนบ่แม่นเจ้าฮ้อน
นี่ขาไล่
น้ำห้อน
ปาด
น้ำฮ้อนไว้แต่ต้มลวก
คนฟานบ่คง
ซอยจูได้เด้อนี่เนี่ยขาลายกับซอยจูได้มันซีนมันสดอยู่
อืม อืมแม่น มีดบ่เขาปานใด
เมียดบ่เข้า
มีพวกเขาเนี่ยเนี่ย
เนี่ยหยาบ
ไม่ยังก่อนยังก่อน เจ้ายังก่อนมัน
อันนี้ตุนคนฟานบ่คง
โอ้ยที่ตนกู
อ๋อเสียงเจ้าคือว่าพาเอามันจัง พาเครื่องได้ไหม
เอาห่วงน้อยใหญ่เนาะ
ฮะ
มันหน่วยใหญ่นั่นแหละมันเลยเป็นตะปวดแขน
เอาลวกเลยนั่น
ลวกยังไงนี่
มีแล้วครับเออขาไล่ไปลวกเลย
ลวกกันนี่บ่ โอ้ยเอาเจ้าแล้วเธอเดี๋ยวจังลวก
มาลวกชุดนี้ไปกินกันไป
เตี้ยเอาซะเนาะเอาลงเอา ปึ๊บ ปึ๊บเข้าให้
น้ำนี่กับน้ำก๋วยเตี๋ยวของโกเด้งเขาเด้อนี่
โอ้น้ำก๋วยเตี๋ยวสุดยอดเลย
น้ำก๋วยเตี๋ยวโกเด้งอยู่
อย่าลวกโดนเด้อ
หืม
ลวกลวกพอดีนุ่มๆนะถ้าลวกโดนมันสิหยาบผู้เฒ่าเพิ่นว่าข้าวเขียว
อืม
เนาะ
ไฟมันห่อนวะล่ะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอู้บ่ฮ้อนอย่างนั้นฟดลวกอยู่ไหม
พ่อไปนี่
อย่าอีกจักหน่อยก่อนหน่อย
อืม
ให้มันนุ่มๆนะ คือจังหมูนุ่มจังซี่นะ แต่อันนี้เป็นเนื้อขาลายพี่น้อง
อืม
นั่นเห็นบ่ครับมันเบิดสีแดงแล้วก็โอเคนะ
ก่อนเนาะ
เอาครับครับครับโอ้เหี่ยลงไปแล้วเสียดายแต่ว่าโอ้เหี่ยลงไปแล้ว
โอ้เฮีย เท่าใดเท่าใด
ให้มันเดือดมาอีกรอบสองจังมาใส่อีกบ่เนี่ย
ซุปนี้เอากินบ่ได้มันหยาบ
เอออันไหนเป็นน้ำซุปไปให้มันต้มเปื่อยไป
ว่าน้ำซุปกินได้เลยแซ่บ
โอ้ยเยืองยางเยืองยางระบาดเนี่ย เยืองยางเยืองยางละแม่งเมาอ่ะ อ่า งามขนาดเลยบาดนี่เอาจานมาใส่แบ่งแบ่งมันเออ
อย่าลวกอย่าลวก
ให้เด็กหน่อยกินน้ำมันเท่ากินพร้อมอู้เจียว
ไอ้แก้วนี่เหมือนสะดุ้ง เดี๋ยวเราผมบอก
เออตั้งกันแล้ว โอ้มันขั้วเฮาคือ หลายอาหลายแนวแต่บ่นี่
นี่สวยหน่อยใส่เกี๊ยว
บึมบั่มบึมบั่มเลยบ่นี่
บ่คั่วบ่คั่วบ่คั่วมานี่
โอ้สิตำบักหุ่งนี่ตำบักต้องนี่
แต่บ่คง
เออตำบักหุ่ง
นี่สวยหน่อยใส่เกี๊ยว
คนฟานบ่คงอยู่
นี่สวยใส่
สุดยอดเลย อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงซ้ำนี้พี่น้องนะครับวันเกิดเสี่ยวนะครับจานเอนะครับร่ำรวยร่ำรวยเออ ไซโยไซโยว่าสันว่า